สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำที่ 4 มีนาคมปี 2565 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทอง1สลึงราคาทอง2สลึงบวกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออนร่าไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองนะคะมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,750 บาท ขายออก 29,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,213 บาท 32 สตางค์ ขายออก 30,350 บาท ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:25 น.ราคาครั้งที่ 1 ปรับบวกขึ้นมา 100 บาท ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ